จริงไหม Apple กำลังจะโละ Google ออกไปทั้งหมด ต่อไปคนที่ใช้ iPhone เนี่ยจะใช้ Google Maps Google Drive หรือว่า YouTube ได้ปะเนี่ย เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เราจะเห็นข่าวแชร์กันเยอะมากเลยเนาะบอกว่า Apple เนี่ยจะเอา Google ออกไปแล้ว แหล่งข่าวมาจากวิศวกรที่เคยทำงานใน Apple ค่ะ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ Apple ไม่ได้ happy ขนาดนั้นนะ กับการที่หยิบ iPhone มาแล้วเห็นบริการของ Google เต็มไปหมด จนขนาดว่า Apple เองเนี่ยตั้งใจว่าจะทำ Search Engine ของตัวเองเหมือนกัน อ้าว แล้วยังไงอ่ะ ต่อไปคนใช้ iPhone หรือว่าใช้อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ Apple เนี่ยจะยังสามารถใช้บริการของ Google ได้หรือเปล่า จะเป็นเหมือนหัวเว่ยไหมนะ คลิปนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง แล้วสรุปแล้วเนี่ยเรื่องของการห้ามใช้ Google เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ พอทุกคนเห็นข่าวเนี่ยจะว่าต้องมีเอะกันนิดนึงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ ถ้าถามว่าทะเลาะไหมต้องบอกว่าทะเลาะค่ะ แล้วทะเลาะมาแบบนานมากแหละ ย้อนไปตั้งแต่ยังไม่มี iPhone นะคะ ตอนนั้นบริษัท Google กับ Apple เนี่ยเหมือนบริษัทพี่บริษัทน้องอ่ะช่วยกันคิดช่วยกันทำก่อนที่ Apple จะออก iPhone มาเขาก็อ่า Google ช่วยคิดหน่อยได้ไหมว่า ถ้าจะมีโปรแกรมอะไร default ในมือถือเครื่องใหม่ที่เราจะปล่อยเนี่ยมันควรจะเป็นโปรแกรมอะไรดี ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ย Apple ยังไม่มี App Store ค่ะเขาก็ยังไม่ได้คิดโปรแกรมอะไรของตัวเองใช่ปะยืมของ Google เนี่ยมาใช้อ่า Google ก็คิดให้ พอปี สองพันเจ็ด เลยปล่อย iPhone ออกมาตอนต้นปีโหทุกคนแบบว้าวมาก มือถือออกมาแบบไม่มีปุ่มไม่มีอะไรมีแต่จอเป็น touch screen หมดเลย ปลายปีเท่านั้นแหละ Google ปล่อยมือถือ Android ออกมาเลย เป็นแบบเดียวกันคือเป็นจอเฉยๆ ไม่ได้มีปุ่มอะไร Steve Jobs บอกเลยโห ชัดมาก เฮ้ยทำได้ไงอ่ะมันเรารักกันเป็นพี่เป็นน้องไม่ใช่เหรอทำไมถึงก๊อปไอเดียแบบนี้ ถึงขนาดว่าสื่อต่างชาติอะค่ะใช้คำว่า grudge ที่แปลว่าความเคียดแค้นถ้าพูดภาษาไทยบอกว่าไม่เผาผีอะตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ย Apple ก็เลยพยายามจะหาท่าที่จะออกแบบแอปออกแบบบริการอะไรที่เป็นของตัวเอง พึ่งพา Google ให้น้อยลงค่ะ มันก็เลยแปลว่าการที่เขาจะทะเลาะกันหรือไม่ญาติดีกันเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเป็นเรื่องใหม่ มันมีมาสักพักแล้วค่ะอ้าวแต่พอฟังแบบนี้แปลว่า Apple คิดจะเอาทุกอย่างที่เป็น Google ออกไปจาก iOS ทั้งหมดเลยเหรอ อ่า Gmail เอย YouTube เอยจะใช้ไม่ได้แล้วสำหรับคนที่ใช้ iPhone หรือใครก็ตามที่อยู่ใน Apple แต่มันไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าจากข่าวเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ถึงกับแบบหุยลบหรือว่าแบนแอปต่างๆของ Google ออกไปจาก App Store นะ แค่เขาจะกันพื้นที่ เพราะต้องบอกว่า Apple เนี่ยเขามี Ecosystem ที่แบบแข็งแรงมากๆใช่ไหม แล้วก็มีคนที่ใช้ Product ของ Apple เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆอยู่แล้ว ถ้าเขาอยากจะผลิต service อะไรขึ้นมาให้คนของเขาใช้กันเองเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆ ไม่จำเป็นจะต้องโหไปยืม service ของคนอื่นมาให้คนภายในของเขาใช้ ซึ่งแต่ว่าใครจะใช้อันไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบความถนัดด้วยเนาะ อย่างจ๋าเองนี่ใช้ iPhone มี Apple ไอ ดี ใช่ไหมคะ แต่ว่าใช้อะไรเอ่ย ใช้ Google Calendar อ่ากลับมาที่กระแสข่าวของเราต่อนะคะ ในข่าวเนี่ยเขาบอกเพิ่มด้วยนะ บอกว่าส่วนที่ Apple ตั้งใจจะแบบพัฒนาของเขาอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ยมีทั้งหมด สาม ส่วนค่ะจ๋าจะไล่จากส่วนที่เรียกว่าน่าจะกระทบ user อย่างเราเนี่ยน้อยที่สุดก็คือเรื่อง advertisement หรือว่าธุรกิจโฆษณา ปกติเนี่ยเราก็จะเห็นพวก Google Ads ใช่ไหม แต่ต่อไป Apple เขาจะใช้พื้นที่ที่มันเป็น Ecosystem ของเขาเนี่ยแหละ ในการใช้หาเงินทำโฆษณามากขึ้น User อย่างเราก็อาจจะได้ผลกระทบแค่ว่า เออ เราเห็น Apple Ads มากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ แต่อีก สอง เรื่องเนี่ยแต่ว่าน่าจะกระทบแบบ User อย่างเรามาก ๆ เลย อันแรกก็คือ Google Search ค่ะ และอีกอันนึงค่ะ Google Map ตกใจใช่ป่ะว่าถ้ามันหายไปมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไล่แบบขยี้ขยี้ทีละเรื่องเลยค่ะ อันแรกก็คือตัว Google Search เนาะ ถามว่าไอ้ที่เราพูดกันเนี่ยว่าเขาจะเอา Apple Search มาแทน Google Search เนี่ยคือการที่เขาจะแบน ดับเบิลยู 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 ดอท google หรือเปล่า ไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าคำว่า Apple Search หรือ Google Search ที่จ๋าพูดถึงเนี่ยคือตัว Search Engine ใน iOS อย่างเวลาจ๋าอยากหาข้อมูลอะไรแล้วก็พิมพ์ลงไปใน address bar เนี่ย เนี่ยจริงๆแล้วมันเด้งขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะคะว่ามันคือ Google Search แต่ว่า Search Engine เนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยเนาะอ่ะ Google Search แล้วหนึ่งมี Bing มี Yahoo แต่ว่าใน iPhone หรือในอุปกรณ์ต่างๆของ Apple เนี่ยเขาดีลกันไว้ว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะ search อะไรส่งคำถามอะไรเข้าไปใน Search Engine เนี่ย จะต้องเป็นชั้นนะ เพราะว่า Google เนี่ยจ่ายเงินให้ Apple ปีละหมื่นกว่าล้านเหรียญ เยอะมากอะแค่เพียงแค่ว่า Search Engine ของคุณไม่ว่าใครจะ search อะไรก็ตามต้องเป็นฉันทำไมเขาถึงยอมจ่ายเยอะขนาดนั้น เพราะว่า Google Search จริง ๆ แล้วอะค่ะ เขาไม่ได้ให้เราใช้แบบฟรีได้ขนาดนั้นหรอกเนาะ อะไรก็ตามที่เราอยากจะ search ข้อมูลหาข้อมูลต่างๆ เขาเก็บเป็น Data ไว้แล้วเอา Data อันเนี้ยไปขายต่อ เออ คนนั้นเขา search อันนี้อยากรู้อันนี้ ข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นเงินเป็นทองของ Google ไปทั้งหมดเลยค่ะ พอเห็นแบบนี้เราก็โหแสดงว่า Google เนี่ยได้เงินเยอะมาก ๆ เลยนะคะ กับการที่เอา Data ที่คน search นู่น search นี่ไปขาย อ่ะลองคิดแบบ Apple นะทำไมฉันไม่สร้าง Search Engine ของตัวเองแล้วหาเงินจาก Data เหล่านี้หรือพื้นที่ตรงนี้ล่ะ Apple ทำได้อยู่แล้วค่ะ และณตอนนี้มันก็มีก็คืออ่ะอย่าง Siri Spotlight ใช่ปะที่เราใช้เขาเป็นเหมือน Assistant เฉยๆ ต่อไปเขาอาจจะพัฒนาจนมันกลายเป็นแบบโอ้ย Search Engine ของเขาเองจริง ๆ ก็ได้ แต่ว่า User อ่ะจะใช้หรือเปล่า เพราะเดี๋ยวนี้เราอยากจะรู้อะไรแล้วก็แป๊บนะเธอเดี๋ยวฉันไป Google ให้ก่อน เฮ้ยมันกลายเป็น verb แล้วนะ ต่อไปจะเปลี่ยนไปแล้ว เธอเธอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไป Apple Search ให้ก่อน มันจะเกิดคำนั้นขึ้นจริงๆเหรอ รวมไปถึงว่า Apple เองเนี่ยจะยอมแบบโยนเงินทิ้งไปเลย ไม่เอาแล้วหมื่นกว่าล้านเนี่ยฉันไม่เอาฉันใช้ของฉันดีกว่า ก็ต้องลองดูว่ามันจะถึงวันนั้นหรือเปล่า และหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะคะว่าเราสามารถเลือก Search Engine ที่จะใช้ในพวกอุปกรณ์ของ Apple ได้นะ เปลี่ยนได้เลยคือมันมีให้เลือกหลายตัวมากอ่ะนอกจาก Google ใช่ไหมก็จะมี Bing มี DuckDuckGo มี Yahoo เลือกได้หมดเลยค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายเลยค่ะที่จ๋าว่าน่าจะเป็นแบบที่ทุกคนฮือฮากันมากๆก็คือ Google Map นั่นเอง เพราะถ้าถามคนที่ใช้ iOS ทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้เลือกใช้อะไรคะ ก็ Google Map ปะคืออันนี้แบบพูดแบบไม่ได้ bias นะ เราไปดูจากในคนที่ให้ rating ใน App Store เลยว่า คือยังไงอะมันก็เทไป Google Map อยู่แล้วไหนจะเรื่องของความละเอียด มีภาพต่างๆ มีระบบที่ดี แล้วก็ความเคยชินของ User ด้วย จนขนาดว่ามีบางคนบอกเลยนะว่า ถ้าวันหนึ่งนะ iPhone ลบ Google Map ออกไป ฉันจะย้ายไปใช้ Android ไม่ใช้แล้ว iPhone เพราะรู้สึกว่า ฉันจะใช้ยังไงฉันใช้ไม่ได้ น่าสนใจปะแต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วว่าตั้งแต่ iPhone ออกมาแรกๆเนี่ยเขาออกมาพร้อมกับ Google Maps นะเขาก็ใช้มาใช้มาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งค่ะมีการแบบประกาศศึกสงครามกันแบบไม่ถูกกันนิดๆหน่อยๆใช่ปะ Google เริ่มแบบออกมือถือ Android ของตัวเอง มี Google Maps ใช้ในมือถือ Android ใช่ปะแล้วก็เริ่มกัก ใครที่ใช้ iPhone นะ อยากจะใช้ Google Maps ใช่ไหมฟีเจอร์นั้นฟีเจอร์นี้ใช้ได้ไม่เท่ามือถือ Android นะจ๊ะ จนปี สองพันสิบสอง ค่ะ iPhone เลยบอกว่า อ่ะ ได้กักใช่ไหม ปล่อยเลย ฉันปล่อยตัว Apple Map ของฉันมาเลยว่าใครที่ใช้ iPhone มาใช้ Apple Map จ้ะ ฉันมี Service Map ของฉันเหมือนกัน แต่ยังไงคะ ปล่อยออกมาบ้งเลย คือแบบภาพเพิ่มก็ไม่ชัดปักหมุดก็ผิด จนขนาดว่า Tim Cook ต้องออกมาขอโทษว่า เออ แอปที่ฉันปล่อยออกมาเออมันไม่ดีนะเดี๋ยวฉันจะไปพัฒนาต่ออะไรเงี้ยแต่ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย Apple Map ถ้าเทียบกับ Google Map นะคะยังห่างกันมากๆก็ตาม Apple เขาไม่ได้หยุดพัฒนานะเขาพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆไหนจะเรื่องของภาพรายละเอียดต่างๆ รวมไปถึงระบบด้วย จนขนาดว่าอ่ะยอมให้ Third Party มาช่วยมีการปล่อยให้ User เข้ามาช่วยใส่รายละเอียดได้นะคะแต่ถ้าถามว่าวันหนึ่ง Apple Map จะสู้กับ Google Map ได้แบบเทียบชั้นกันเลยไหม cheer up ละกันก็รู้สึกว่าเอ้ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่น่าจะใช้เวลานานมากๆเหมือนกันนะ แต่ที่เขาพัฒนาเนี่ยมันมาไม่ถึงเมืองไทยค่ะ เพราะว่าเขากระจุกกันอยู่แค่ในอเมริกา แล้วก็แค่พวกเมืองใหญ่ๆแค่นั้นเอง อ่ะที่เรามาทั้งหมดเนี่ยจ๋าว่าทุกๆคนน่าจะเห็นภาพแล้วก็เข้าใจข่าวที่มันเป็นกระแสกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ สรุปเลยก็คือ Apple เนี่ยเขาไม่ได้แบนเขาไม่ได้แบบลบ Google ออกไปทั้งหมดนะ เรายังสามารถใช้ได้อยู่เลือกใช้ได้อยู่ค่ะ แต่จากที่เราไปหาข้อมูลมาเนี่ยมันก็เลยแบบชวนคิดขึ้นมาอีกแบบนิดนึงว่าเฮ้ย Apple เองก็พยายามพัฒนา service ของตัวเองนี่นะมันจะมีวันไหนไหมนะ ที่เขาจะสามารถทำได้แบบดีได้เทียบเท่าของ Google เลย ในมุมจ๋าเองอาจารย์รู้สึกว่าเขาเก่งคนละอย่างไปแล้วอะเราเชื่อความสามารถของเขาในเรื่องของฮาร์ดแวร์ใช่ไหมคะ แต่ว่า Google เนี่ยเราเชื่อเขาในเรื่องของซอฟต์แวร์แล้วก็ระบบต่างๆ ถ้า Apple เองอยากจะมาเทียบ Google เนี่ยคงต้องใช้เวลาแบบนานมากๆในการเก็บ Data ต่างๆ เก็บแบบการใช้งานของ User ด้วยอะเพราะนึกสภาพสิ Google เขามีหลายอย่างมากเลยนะ เรา search ต่างๆอะข้อมูลก็ไปที่เขา เราไปปักหมุดต่างๆใน map ข้อมูลก็อยู่กับเขาหมดเลย จนเขาทำให้เราแบบชินกับการใช้งานเขาได้ขนาดเนี้ย ถึงขนาดที่ว่าถ้าจ๋าบอกว่า เฮ้ย search ข้อมูลให้หน่อยดีหรือว่าปัก map ไปนู่นไปนี่หน่อย เปิดอะไรกันคะ Apple ป่ะ ไม่ป่ะ search Google เงี้ย หรือเปิด Google Map อย่างเงี้ยจริงป่ะ แต่ถ้าสมมติว่าทุกคนฟังแล้วแบบไม่ ปัจจุบันเนี่ยใช้ Apple Map อยู่อะไรเงี้ย เอ้ยแชร์ได้นะ อยากรู้เหมือนกันว่าจริง ๆ แล้วว่าแต่ละคน user แต่ละคนเนี่ยเลือกใช้อะไรกันนะ คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลย หรือคิดว่าเฮ้ยที่ข่าวมันบอกว่ามันไม่ได้แบนไม่แน่นะ มันอาจจะแบนก็ได้อะไรเงี้ย มาแชร์มาพูดคุยกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ